อุ้มลักขณาเปิดตัวผู้ชายที่เป็นรักแท้คอยเคียงข้างตลอดคือคนนี้นี่เอง กลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งสำหรับอุ้มลักขณา เธอได้รับกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก และกำลังใจสำคัญมากๆเลยคือครอบครัวที่เคียงข้างไม่ห่างต่างโพสต์ปลอบใจสาวอุ้ม ที่อ่านแล้วอบอุ่นและชวนน้ำตาไหลทุกบรรทัดล่าสุดสาวอุ้มโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม @ลักขณาเอาเผยภาพอบอุ่นที่ถ่ายไว้ มีคุณพ่อและน้องชายอยู่ด้านหลัง พร้อมข้อความบอกว่า รูปนี้มันมีความหมายมากๆ ผู้ชายที่เป็นรักแท้ ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะสุขหรือวันที่เราหัวใจแตกสลาย ป้าและน้องชาย รักที่สุด